สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน ในคลิปนี้นะคะ JK โน ก็พาทุกท่านนะคะ มารับชมบ้านมือสองนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ ทุกท่านอยู่ที่หมู่บ้านถนนร่วมพัฒนาสุวินทวงศ์อยู่หลังมุมเลยนะคะ ทุกท่านพร้อมอยู่ทีเดียวค่ะหนองจอกลาดกระบังนะคะ บ้านมือสองพร้อมอยู่นะคะ ทุกท่าน หลังนี้นะคะเนื้อที่ 49 ตารางวา 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว มีโรงรถในบ้านนะคะ เป็นหลังมุมนะคะทุกท่าน ราคาอยู่ที่ 2 ล้านบาทค่ะ อยู่ใกล้กรมขนส่งพื้นที่ 4 อยู่ใกล้ม.เทคโนโลยีมหานคร อยู่ใกล้เทคโนลาดกระบังนะคะ อยู่ใกล้บิ๊กซีหนองจอก Lotus หนองจอก อยู่ใกล้ตลาดหนองจอก อยู่ใกล้ตลาดมีนบุรี อยู่ใกล้โรงพยาบาลนวมินทร์ 1 นวมินทร์ 9 อยู่ใกล้โรงพยาบาลเสรีรักษ์ อยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ท่านใดสนใจสามารถทักเข้าไปได้นะคะ ทุกท่านคมนาคมสะดวกสบายเข้าออกได้หลายเส้นทางนะคะ และอีกทั้งแหล่งอำนวยความสะดวกหลากหลายนะคะ มีร้านสะดวกซื้อมีแบบแหล่งอำนวยความสะดวกหลากหลายสถานที่ด้วยกันนะคะ ทุกท่านพร้อมเข้าพักอาศัยเลยนะคะ ท่านใดสนใจสามารถนัดชมพื้นที่จริงได้นะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามช่องทางการติดต่อที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ มีทั้งเบอร์โทร ID Line นะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเลยนะคะ ทุกท่านไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจคลิกเข้าไปรับชมได้เลยค่ะ ถ้าถูกใจเดินทางไปรับชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนออกเดินทางอย่าลืมโทรนัดกับผู้ขายกันด้วยนะคะ ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ